สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่หาดชลาลัย อำเภอปะนาเระ จังหวัดปัตตานีนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับว่าจะสวยขนาดไหนนะครับ ไปกันเลยครับ Let's go.
ก่อนอื่นนะครับ เราก็ต้องฝากกดไลค์กดติดตามช่องบังริสเด็กตานีของเราด้วยนะครับ
หาดชลาลัยนะครับ เป็นหาดหนึ่งที่มีความสวยงาม อยู่ในอำเภอปะนาเระ จังหวัดปัตตานีนะครับ บรรยากาศร่มรื่นครับ ทะเลสวย คลื่นไม่แรงครับ
เป็นหาดที่เชื่อมต่อระหว่างหาดปะนาเระกับหาดบางมะรวดนะครับ หาดฝั่งที่อยู่ตรงหน้าเราจะเป็นหาดบางมะรวดนะครับ ตอนนี้นะครับก็มีคนนั่งตกปลาอยู่ด้วยนะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นหาดปะนาเระนะครับ นี่ก็จะเป็นน้องฮาน่าลูกสาวผมเองนะครับ วันนี้เราลากันด้วยแสงอาทิตย์ที่กำลังจะลับขอบฟ้าสวยๆรูปนี้นะครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กดติดตามช่องบังริสเด็กตานีเพื่อเป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ